ครับ เอฟ ซี เรามาถึงไปรษณีย์ไทยแล้วนะท่านผู้ชมนะครับ มีมีอ่าเขาเรียกว่านะ เอฟ ซี เนาะผู้ใหญ่ใจดีส่งมาเมื่อวานอ่าส่งมาตั้งนานแล้วล่ะ เห็นเมื่อวานไปทางไปรษณีย์โทรมาบอกว่า
มุมนี้ดีกว่ามุมนี้ย้อนแสง
ให้มาให้มารับของที่
ยาวมืดตึ๊บเลย
ไปรษณีย์
มาหน้าตรงนี้ดีเลยนะ
ให้ไปรษณีย์ด่วน
อือฮึ
เมื่อวานโทรมาบอกแต่เมื่อวานแต่ว่าเมื่อวานเราลุยงานจนค่ำ
อือฮึ อือฮึ
ไม่มีเวลาไปเอาเลย
อือฮึ
วันนี้เราก็เลยว่าจะมาเอาของที่ทาง เอฟซี
อืม
ส่งมา
อืม
นะครับ เราก็ไม่รู้ว่ามีอะไรบ้าง เห็นบอกว่าหลายลังเลย
หืม
หลายลัง
หลายลังเลยน่าจะเต็มคันรถ
ไอ้ย่า
เจ้ากลับหมดไหมเนี่ย
ใช่
ทีมคันรถนะครับ เอฟ ซี
จะกลับหมดไหม
มันต้องหมดสิ
ฮะ
ถ้าไม่หมดก็เดี๋ยวเราคนรออยู่ที่นี่ก่อนใส่ของกลับบ้านไปก่อน
ใช่ เอากับตันรออยู่นี่ดีกว่า
ได้
เหรอ
ใช่
ให้เมียกลับคนเดียว
อืม
อืม
ตอนนี้นะ เอฟ ซี เราเข้าไปเอาของเลยดีกว่า
ไปลาเพราะเดี๋ยวเราต้องมีภารกิจไปต่อ
ใช่
ไป
อืม
นำดิบอกมาชื่อใครอ่ะ
ปรากฏว่าเขาบอกให้เอารถเข้าไปข้างหลังเลยนะครับ
อ่ะ ซื้อให้หน่อยนะ ซื้อซื้อซื้อนุ่นเมียคอยก็มี
เอารถเข้าไปข้างหลังนะครับ เอฟ ซี
ดูเลยว่าของมีเยอะแค่ไหน
นะ
เริ่มสับสนแล้วไกลตาในนี่
ถึงที่นะครับ
นึกว่าเจ้าไม่มีเมียเนาะ
วะ
เราตามไป
ระวังระวังระวัง เออ
เย่าเย่าเย่าเบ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 า
ร้อนเนาะ อากาศร้อนมากเลย อ่ะ อ่ะ
เอาไปกระทุ่มนะ
ข้างในอ่ะ
อันนี้ใช่ไหมนี่นี่
ถามเพื่อนแหละ พนักงานเพื่อนอยู่ไหน
ห้าลังห้องหลังนี่นะฮะ
เห็นแต่ดากนางปอน
ขึ้นมา ขึ้นมาเลย
อ่ะถือกล้องให้เราก่อนเราจะขึ้นบันได
อยู่อะไรตรงนั้น
หาเซ็นชื่อนามสกุลเดี๋ยวเรามาดูก่อนอะ
เอาผมเซ็นรับของก่อนนะครับเอฟซี
พี่นายก็ไปเซ็นรับของนะทุกคน
น้ำหนักเยอะไหมพี่กัปตันลองยกดู
ผมรวมๆแล้วน่าจะประมาณ
ยกกล่องดูดิ
โอ้
ยกยกยก
ให้ของเรา
สุดยอดอ่ะ
เฮ้ย
โอ้ห้าลัง
น้ำหนักศูนย์กิโลหรือ
หืม
ใช่เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ศูนย์กิโล
ได้มีภาพร่วมกัน
ไหนดูตรงไหน
ศูนย์กิโล
เราไม่ได้ดูตรงนั้น
<laughs>
โอ้สิบกิโลสิบกิโล
ยกขึ้นบรรทุกใส่รถเลย
พี่ไปรษณีย์ถึงกับโอ้โห
ฮะ กัปตันสองมือเลยเหรอ
ไหนบอกว่าหนัก
ใช่เหรอ
กล่องละห้าสิบโลอ่ะนะ
เหรอ ขนาดนั้นเลย
ใช่
เมื่อกี้พี่ไปรษณีย์พูดว่าอะไรนะเขาไม่ได้ดูตรงนั้น
พูดดังๆนะอย่าไป
เอาแล้วเราจะไปโกบอนเฮาส์อีกได้นี่ เราจะใส่ของยังไง
กลับไปเก็บก่อน
ใส่ข้างบนเลย
ฮะ
น่าจะเอาของกลับไปเก็บก่อนทำไปแบบนี้เขาเอา
ยอหนักจริง
ประตูหน้าต่างอีกไหน
ของกลับไม่หมด
ไอ้ถ่ายรูปหน่อยดิ
เอาไปเก็บก่อน เลิก
ฮะจะไปเก็บก่อนเหรอ
อืม
เอาไม่รู้แล้วเนาะ
มันจะเอามาหมดไหม
มันไปไม่ได้ไปไม่ได้ มันไปไม่ได้
ได้ไหม
มัน
เอาไปเก็บบ้านก่อนไหม
จะเอาไปเลยเหรอ
มันไปไม่ได้เพราะมันเป็นที่เราจะไปเอานี่มันเป็นแผ่น
เราต้องซื้ออีกหลายอย่างนะ
เออ มันจะไม่มีที่วางแล้วนะคุณ
เอา
ไหวไหว
คนสต็อกไปตลอดเลยไม่ได้ขายเลย
อาจัดก่อนจัดก่อน
นี่แหละ
เฮ้ย
ว่ามันไปได้อยู่
ฮะ
ได้
เราต้องพูดดังๆ พูดดังๆเร็วเถอะ
ไป
ออกไปข้างหน้ากันไป ไปจอดข้างหน้าไป
เออ ไปขยับรถออกไปทางจุดที่เราข้างหน้าก่อน
อ่า
เข็นไปก่อนเข็นได้ไหม
ไปไปจอดจุดข้างนอกก่อน
เออเพราะว่านี่ฮะ เอฟ ซี
ของเยอะเว้ย
เนี่ยสิ
เต็มคันรถเลยเพราะว่าเราจะจะไปสกลด้วยอ่ะ
อืม
ใช่
เราต้องเอากลับไปเก็บก่อนเนาะ
อืม
มันมันก็อย่างนั้นแหล้วทำไงเอาจะไปซื้ออะไรบ้างอ่ะ
ไว้นั่นมันแผ่นนะนั่นมันเป็น
หลายอย่างนะ
ไอ้นี่ได
น่าจะต้องเอาของไปเก็บที่บ้านก่อนนะครับเอฟ
แผ่นแผ่นวางเองนะตอนนั้นมันน่า
ซี
แผ่นวาง
จะไม่ใช่ไม่ใหญ่มากหรอกมั้งผมว่า
เอาอันนี้ไปเก็บก่อนเถอะ
ใหญ่
เหรอ
อืมแล้วก็ยาว
มันก็
แผ่นในนั่นนะที่เราดูอันละเจ็ดร้อยกว่าบาทน่ะ
แผ่นวาง
อืม
นั่งร้านใช่ไหม
อืม
กี่ชิ้น
สอง
แล้วก็จะมีพวกอะไรอีก
แล้วก็อะไรอีก
เราจะไปซื้อประตูหน้าต่างอีกดิ
โอ้
จะจะไปบรรทุกยังไงอ่ะ
ไม่ได้เราต้องเอาไปเก็บก่อน
อืม
กลับเถอะ
ไป
ทุกคนว่าไง
กลับก็กลับ
เอากลับไปเก็บก่อนดีกว่าเพื่อ
อ่ะกลับไปเก็บดีกว่า
แล้วก็ไปเก็บบ้านเจ้า
ความชัวร์
อ่ะ
ก่อนก็ได้
ฮะ
เอออันไหนก็ได้ไป
ฝากฝากไว้บ้านเจ้าใกล้สุดเดี๋ยวเราค่อย
เออเออได้ได้โอเค
เอาเข้าอีกทีนึง
ได้ได้
ไปขึ้นรถกันเถอะ
สรุปเราต้อง เอาของกลับไปเก็บก่อนเนาะ
สรุปว่าต้องกลับก่อน
เราต้องกลับบ้านก่อนนะเอฟ ซี ว่าจะว่าจะเอาของแล้วเลย เลยไปสกลเลย
อ่ะพี่นายบอกหน่อยสิว่าของเนี่ย
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อเขา
ไม่ไม่คิดว่าของมันจะ
ใคร
ต้องกลับก่อนนะเพราะว่ากล่องมัน
เยอะเต็มคันรถขนาดนี้
ของของใครอะไรยังไงเหรอ
ใหญ่เนาะ กล่องใหญ่แล้วก็มันเยอะ
อ๋ออันนี้เหรอ
อ่า
นะพี่นายบรรยายหน่อย
เขาเรียกว่า
อ่า
เป็น น่าจะท่าน ไม่รู้ประสงค์ออกนามหรือเปล่า
เหรอดู
อืม
แต่ว่า
ดูลองลองดูไม่มีชื่อนี่นะ
เดี๋ยวเราจะใส่ปกไว้ให้เนาะ
ใบรับใบอะไรนะ
เฮ้ยทำไมรถกึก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 วะ
แต่ว่า
ตกใจตัวเอง
ของชิ้นเนี่ย มันเป็นของ เรายังไม่รู้เลยว่าข้างใน
ระวังระวังรถระวังรถ
อ๋อ
คืออะไรอ่ะ
อ๋อโอ
อืม
เรา
เคโอเค
ยังไม่รู้เลย
เอาค่อยเปิดดูทีเดียวเนาะ
ใช่
เออเออ
ยังยังไม่รู้รายละเอียดอะไรมากว่า
แต่
โอเค
ข้างในเนี่ยมันคืออะไร
เพื่อนไม่ประสงค์ออกนามเหรอ
ครับ
แล้วก็เพื่อนเพื่อนส่งให้มาเนี่ย มีเอ่อให้ให้เราไปทำอะไรอะไรอย่างนี้นะ
อือฮึ ครับ
เออแต่ว่าเบื้องต้นอ่ะคนที่เขาส่งมาน่ะเขาทักไลน์มาอยู่
ว่า
นะทางผู้ใหญ่ท่านใจดีท่านนี้นะ
อือฮึ
ท่านทักไลน์มาเหมือนเป็นโครงการอะไรสักอย่างหนึ่ง
อืม
เออเหมือนเป็นโครงการให้ให้เราเนี่ยเป็นสะพานบุญเพื่อไปแจกหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งแหละ ผมก็ยังไม่รู้ว่าข้างในคืออะไร
อือฮึ
แต่ผมคิดว่านั่นมันน่าจะเป็นสิ่งที่เราต้องเอาไปเป็นเอาไปแจกหรือว่าอะไรสักอย่างนี่แหละ
อืม
เป็นสะพานบุญ
อืมอืม
นะ ซึ่งก็
ประมาณนี้นะ
เดี๋ยวเราจะใส่หน้าปกให้ดูเนาะ นะหน้าปกหน้าปกของอ่าห้าห้าลังเนี่ยมามาจากไหน
อ๋อ อ่า
อ่าเดี๋ยวเราจะใส่ปกให้อยู่
อ่า
นะ เอฟ ซี เดี๋ยวตอนแกะเดี๋ยวเราก็ค่อยใส่อีกทีนึงเนาะปกนี้เนาะ
อ่าอ่า
อ่าส่วนตอนตอนนี้เราก็ใส่ใส่ไปก่อนแล้วเราก็ยังไม่รู้ว่าข้างในคืออะไร
อืมอืม
เออ เดี๋ยวค่อยอธิบายอีกทีนึง
อ่าอ่า
ในคลิปถัดไปเนาะ
ครับครับ
เออ
อ่าเอฟ
ยัง
ซี
ตาเพิ่นบอกเพิ่นบอกอยู่ว่าเพิ่นเป็นเพิ่น เอฟ ซี อะไรล่ะเพิ่นบอกอยู่
คนคนนี้เหรอเป็น
อืมเพิ่นให้เอ่ยได้อยู่ เอฟ ซี อะไรที่เพิ่นบอกนะ
แมวแมว
เอฟซีรูปแมว
เป็นรูปแมว ถ้า ถ้า เอฟ ซี ท่านไหนติดตามเรามาตลอดเลยจะเห็นคนหนึ่งนะที่คอมเมนต์ในช่องเราบ่อย
ที่เป็น เอฟ ซี รูปแมว
ๆที่ที่เพิ่นเป็นรูปแมว
ใช้โปรไฟล์
โปรโปรไฟล์ของเพิ่นเป็นรูปแมว
อืม
ลูกแมวสีฟ้าขาว
สีฟ้าฟ้า
ใช่
อืมเพิ่นบอก
ฟ้าขาวใช่ไหม
ใช่แล้วก็ เอฟ ซี ท่านเนี้ยเวลาเราไลฟ์สดหรือว่าทำคลิปอะไรต่างๆอ่ะจะซื้อสติกเกอร์ให้เราบ่อยมาก
อ๋อ
สนับสนุนช่องเราตลอด
เอาเหรอโอ้
ใช่แล้วก็
อืม
ขอบคุณท่านมากครับ
แป้ง
สนับสนุนเราตลอดนะ
ครับครับขอบคุณท่านมากเลย
ตลอดบ่อยมากเลย
โอ
เพิ่นเป็น
้
เอฟ ซี รูปแมว
ใช่
ถ้าถ้า เอฟ ซี ท่านนี้ผมจำได้เลย
รู้เลยใช่ไหม
รถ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 
รู้เพราะว่า ท่านเคยซื้อไอ้เบรกจักรยาน
อ่า
ให้ลูกผม
อ่าแล้วก็หลายหลายครั้ง
แล้วก็ไอ้ที่ ซ้อมมวย
อ่า
ก็ เอฟ ซี ท่านนี้แหละ
อ่า
เออขอบคุณท่านมากเลย
แล้วก็หลายครั้งด้วยนะไม่ใช่แค่นั้น
หลายครั้งหลายหลายครั้งหลายอย่างไอ้ข้อต่อนั่งร้านก็ท่านก็เคยซื้อนะที่เท่าที่ผมจำได้แต่ว่า
ใช่
ถ้าจำไม่ได้ก็ขออภัยมันมีหลายอย่างเนาะ
อ่าหลายหลายอย่างหลายอย่างนับนับไม่ถ้วน
นะครับ ใช่ใช่
เอฟ ซี ท่านนี้สนับสนุนมาน่ะ
โอ้โอเคโอเค รู้แล้วทางนั้นรู้แล้ว
ก็คือท่านขอให้ใช้อ่านามนามเอ่ยนามได้ในใน
เอฟซีรูปแมว
ในนามของรูปรูปแมว
อ๋อ
แต่ว่านามจริงของท่านเราไม่รู้เลย
เอาให้บอกว่า
นะ แต่เป็น
อ๋อประมาณว่าในนามลูกแมว
ผู้ใหญ่ใจดี นะส่งสิ่งนี้มาให้นะห้าห้าลัง
ครับ อืม
นะ น่าจะเป็นอะไรที่เราต้องเอาไปไปส่งต่อให้กับคนที่เขายังขาดแคลนตรงนี้แหละ
อืมอืม คนที่เขายัง
ผมเดาเอานะยังไม่รู้เหมือนกัน
อ่าอ่า
แล้วท่านยังไม่ได้บอกรายละเอียดอะไร
อ่า
เออ ท่านบอกแค่ว่าส่งของมาให้ห้าลังนะ
อ่า
อืมแล้วเพิ่นก็ไอ้นี่อีกไงตา
เออ แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวยังดีกว่าตรงนี้มีข่าวดีอยู่
โอ
ท่านเดีย้วกันนี่แหละนะท่านนี้แหละ
อืม ท่านเดียวกันนี่แหละ มีมีข่าวดีอยู่
มี มีข่าวดีเกี่ยว
เดี๋ยวเราค่อยทำคลิปอีกเนาะ
โอเคครับ
อ่าอ่า
อ่า
ผมถือว่าเป็นข่าวดี
อ่าโอเค
อืม
นะฮะฝากกด
นอกจากของห้าลังนะฮะ เอฟ ซี ท่านนี้ยัง
ก็ยังมีอีก
ยังมีอีกนะ
ดี
เดี๋ยวเราเราไปนี่คลิปถัดไปเนาะ
ก็ประมาณว่าตอนนี้เราก็ได้ของมาห้าลังนะครับ
ใช่เอาไว้เป็นคลิปถัดไปนะ
ตา
จาก
เอฟซี
จบคลิปจะเก้านาทีแล้ว
ที่ที่
โอเคครับผม
ไอ้โปรไฟล์รูปแมวมานะครับขอบคุณท่านมากครับ
ก็ฝากไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ